ส่วนที่จังหวัดพังงาแม้ว่าจะเป็นสนามเลือกตั้งที่ดูจะไม่ค่อยถูกพูดถึงมากนักนะครับ แต่ก็เป็นอีกสนามหนึ่งที่น่าสนใจไม่น้อยนะครับ โดยเฉพาะการแข่งขันชิงเก้าอี้นายกอบจ.ที่มีทั้งแชมป์เก่าที่พยายามจะมาทวงเก้าอี้จากนายกคนเดิมนะครับ รวมทั้งผู้สมัครหน้าใหม่ที่มีฐานเสียงจากพรรคการเมืองที่ยังคงให้การสนับสนุนอยู่ครับ
เบอร์หนึ่งได้โกลี
ป้ายแนะนำตัวและรถแห่ติดเครื่องขยายเสียงของบรรดาผู้สมัครชิงเก้าอี้นายกอบจ.กระจายไปตามแหล่งชุมชนขอคะแนนเสียงจากผู้มีสิทธิ์ออกเสียงในพื้นที่เรียกได้ว่ายิ่งใกล้วันเลือกตั้งยิ่งคึกคัก เฉพาะผู้สมัครชิงเก้าอี้นายกอบจ.พังงาครั้งนี้มี 4 คน ประกอบด้วยหมายเลข 1 นายบำรุงปิยนามวานิชทีมรักพังงา อดีตนายกอบจ.พังงา 3 สมัย ครั้งนี้หวังกลับมาทวงคืนเก้าอี้จากนายธนาทิพย์ทองเจิมผู้สมัครหมายเลข 2 นายกอบจ.พังงาสมัยปัจจุบันที่ลงสมัครในนามกลุ่มร่วมสร้างพังงา
อยู่ครบวาระ4 ปี เมื่ออยู่ครบวาระ4 ปีนั้น ได้รู้เรื่องราวในการพัฒนามาดีมากแล้ว แล้วก็จะพัฒนาต่อไปในเรื่องต่างๆที่ยังไม่เรียบร้อย หรือไม่สำเร็จในนโยบายบางนโยบายก็จะขับเคลื่อนให้สำเร็จ ทั้งอาชีพและรายได้ โครงสร้างพื้นฐานด้านสุขภาพ หรือในด้านภาคการท่องเที่ยวนะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้ ที่เรามาประมวลกันทั้งหมดว่าเรามีทีมบริหารที่มีความเข้มแข็ง
มั่นใจในตัวเองและก็ทีมงานทั้งหมดด้วยประสบการณ์ และก็ทีมงานคนรุ่นใหม่ ที่ตอบโจทย์ของพี่น้องประชาชนความต้องการในพื้นที่ทั้งหมดได้ ไม่ค่อยมีความกังวล อะไรทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็ออกเยี่ยมเยียนพี่น้องประชาชนมา 4 ปีนะครับ ที่ผมไม่ได้เป็นนายก ผมก็ออกพื้นที่อยู่ตลอด เพราะงั้นก็สามารถที่จะ ทราบปัญหาต่างๆ ได้ เพราะฉะนั้นมีความมั่นใจในการเลือกตั้ง
ขณะที่ผู้สมัครหมายเลข 3 นายสิทธิโชติทองชุมนุม อดีตรองนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองพังงา อดีตประธานหอการค้าจังหวัดพังงา และกรรมการหอการค้าไทย ลงสมัครในนามพรรคประชาชน
ถ้าเกิดได้เข้าไปบริหารอบจเนี่ยเราไม่ได้ทำงานโดดเดี่ยว เราจะเชื่อมโยงไปยังพรรคเชื่อมโยงไปยังสส143 คน เชื่อมโยงไปยังสภาในการแก้ปัญหา ไม่ว่าเรื่องไหนที่เกี่ยวข้องกับกรมกระทรวงรัฐส่วนกลางเนี่ยเราก็จะให้พรรคเนี่ยเป็นตัวเชื่อมโยงและก็ผลักดันแก้ไขปัญหาให้กับพวกเราครับ
และสุดท้ายหมายเลข 4 นายพิสิทธิ์จงพงษานักธุรกิจผู้สมัครอิสระ อย่างไรก็ตามข้อมูลผลการเลือกตั้งอบจ.เมื่อปี 2563 พบว่านายบำรุงได้คะแนนเสียงห่างจากนายธนาทิพย์ประมาณ 5,000 คะแนน การเลือกตั้งครั้งนี้จึงต้องลุ้นว่าใครจะครองใจชาวพังงาได้มากกว่ากัน ส่วนนายสิทธิโชติเองก็ต้องจับตามองเพราะได้แรงสนับสนุนจากพรรคประชาชน มีแกนนำพรรคอย่างนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์และนายทัตพงษ์เรืองปัญญาวุฒิลงพื้นที่ช่วยหาเสียงอย่างต่อเนื่อง ผลการเลือกตั้งอบจ.ครั้งนี้จึงอาจเป็นการสะท้อนความนิยมของพรรคประชาชนได้เช่นเดียวกัน สำหรับการเลือกตั้งอบจ.พังงาแบ่งเขตเลือกตั้งออกเป็น 24 เขต มี 364 หน่วยเลือกตั้ง มีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง 26,196 คน